สวัสดีครับอยู่กับช่องอินทรีหัวกรวยนะครับผมคลิปนี้นะครับเรามาหว่านกุ้งนะครับอันนี้คุณคุณชัยนะครับ
ให้กราบจ้องหาย
เขายังมีชีวิตอยู่นะครับคนนี้ครับ
ผมให้กราบจ้องหายผมชื่อกราบ
นี่อ้างชื่อเขาไปทั่วนะครับตะกาบดูนะอ้างชื่อไปทั่วนะตอนนี้เราอยู่บ่อกุ้งนะครับเรามาหว่านกุ้งกล้ามกราม
มันโทรมา ชวนแล้วว่า
และกุ้งขาวนะทุกคนก็รอติดตามรับชมนะครับว่าเราจะได้มากได้น้อยนะครับแล้วก็จะได้ปลากันไหมครับแต่ตอนนี้ก็นี่ผมยืมแหตาชัยนะ
มาถึงยัง
มีแต่แหใหญ่แหหว่านปลาบึกไงไม่ค่อยได้หว่านแหน้อยๆนะครับ
กระจก
กระจอกกระจอกแท้ ที่คุยเหมือนเดิมแล้วตาชัยเนี่ย ตอนนี้เขากำลังเช็คชื่ออยู่ข้างหลังนะทุกคน ตอนนี้ตาชัยกำลังหยุมหยุมนะไม่ได้ชุนนะหยุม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 แหให้ยุ่มอย่างเดียวครับ
ยุ่มอย่างเดียว
นี่ครับบ่อ นี่ครับ อันนี้ก็
เขาส่งตัวแทนมาครับ
เช็ครายชื่อนะครับเดี๋ยวต่อไปผมก็จะไปจับฉลากนะทุกคน นี่ครับ นี่ก็จะมีช่างหนุ่ยนะครับเมื่อวานช่างหนุ่ยเปิดบ่อไปแล้วนะครับบ่อหนึ่งนะครับเหลืออีกบ่อหนึ่งนะครับ ปลานิลเยอะปลานิลเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวรอจ่ายเงินแล้วก็จับฉลากนะทุกคน ตาชัยสู้ๆตาชัยสู้ๆอ่านี่ทุกคนตอนนี้ผมก็จับฉลากได้แล้วนะครับผมจับได้เบอร์สิบสามนะครับนี่ นี่อันนี้เดี๋ยวผมจะฝากตากล้องนะครับนี่ครับเป็นยูทูบเบอร์ให้ผมนะครับทุกคนอ่า ผมจะหว่านแหนะครับแหสามเส้นนะครับทุกคน นี่ครับเรากำลังขึ้นศอกนะครับขึ้นศอกวานแหนะครับขออนุญาตใช้เสียงพากย์นะทุกคน ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมตัวกันนะครับผมก็ ตอนนี้ผมก็โดนพวกพี่ๆเขาแกงนะครับผม อ่า
สามเส้นหวานนะครับ
ก็เดี๋ยวผมก็มายืนประจำที่ตั้งหลักก่อนนะทุกคน
กล้องอ่า ครับ ไม่ถอดผมวางกระเป๋าผม รอเวลาสักครู่นะ
อ่าตอนนี้ก็ขอเวลาสักครู่นะครับรอฟังเสียงพลุหรือสัญญาณนะครับเอ้าหนึ่งสอง จวดนี่ครับหวานแรงหวานไกลไว้ก่อนนะครับอุ้ยเกือบถึงกลางบ่อเลยทุกคนอ่ะ เดี๋ยว รอดูนะครับฉาแรกผมจะได้กุ้งไหม อ่ามาดูได้แน่นอนแหละแต่ไม่รู้จะได้เยอะไหม
เอ๊ะตากล้องตากล้องตากล้องมานี่ตากล้อง อ่ะกดตัดทีนึงครับ
อ่ามาดูครับผมเรียกตากล้องมาอย่างไวเลย <laughs> ตากล้องก็ต้องรีบมาถ่ายนะครับอันนี้ฉาแรกครับทุกคน
นี่นี่นี่ทุกคนดูดูกุ้ง
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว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 โอ้โห
กุ้งขาวล้วนๆเลย ฉาแรกนะทุกคนก็ค่อยๆสาว
โดดโดดโดด
นี่ผมก็ต้องต้องรัดไว้ก่อนนะทุกคน
เราต้องรีบลงไปรัดเลยนะ
รัดไว้ไม่ให้กุ้งมันลงไปเผานะถ้ากุ้งลงเผาโอกาสที่มันจะออกเยอะครับเพราะว่ามันไม่เข้าเผาครับกุ้งครับส่วนน้อยที่จะเข้าเผานะครับ อ่านี่ครับ อ่าก็ล้างแหสักหน่อยนะทุกคน
ทุกคนมาดูมาดูมาดู
อ่าล้างเสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาใส่ลังโฟมนะครับแล้วก็ปลดนะเนี่ยโอ้ยฉาแรกเป็นไงทุกคน
อู้ นี่กุ้งพี่น้องอุ้ยกุ้งกุ้งไหล
เป็นไง เยอะเยอะฉาแรกครับเยอะประมาณเกือบสองโลอะฉาแรกครับ
อันนี้กุ้งขาวนะทุกคนนี่กุ้งขาว
อันนี้ก็สลัดสลัดครับอยู่ในช่วงนาทีทองนะทุกคน นี่ก็สลัดสลัดสลัดอย่างเดียวครับสลัดให้มันลงข้างล่างนะครับ
สลัดสลัดครับ ทำเวลาครับช่วงนี้ เขาว่ามีกุ้งกล้ามกรามนะทุกคนไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ นี่ทุกคนดู นี่เห็นไหมนี่
นี่ครับหลังจากที่เขย่าเขย่าลงมาข้างอ่าถึงเพลาแล้วเนาะผมก็เอาใส่คอไว้แล้วผมก็ค่อยๆสลัดสลัดนะครับอ่ะมาดู
โอเคไปถ่ายตัง
พี่คนนี้บ้างครับผมก็ลืมชื่อแกเนาะอ่ะแกก็ได้หลายเหมือนกันนะเออมาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันครับผมนี่ นี่ครับนี่น่าจะเป็นฉาที่สองนะ ฉาแรกเขาปลดไปแล้วนี่ก็มีผู้ช่วยเนาะอ่านี่ ก็พอได้ครับคนนี้พอได้พอได้อยู่ครับ
เอ เราเน้นกุ้งนะครับนี่โอ้ยกุ้ง ฉาแรกฉาแรกบาทแรกนะทุกคน นี่กุ้งขาวแต่กุ้งกำกลางยังไม่เจอนะนี่นี่ทุกคนดูใกล้ๆเลยนี่นี่ โอ้ตัวสวย โอเคคุณไปถ่ายต้นให้พี่หน่อย
นี่มาดูพี่คนนี้ครับโอ้อายะครับอายะครับอ้าวจวดอือหือกำบล็อกเลยครับนี่โอ้โหนี่ก็กรอบใหญ่กรอบน้อยเลยครับไม่รู้กรอบกรอบกุ้งหรือกรอบหอยครับอ๋อกรอบกุ้งกรอบกุ้งนะครับนะโอ้โหตรงกลางก็พอตรงกลางครับอ๋อนู่นนู่นโอ้ตะเผือกอยู่นู่นครับตะเผือก อ้าวตะกล้องผม หันหนีตะเผือกซ้ำอันนี้ใครเนาะนี่ พี่เสือหรือเปล่าพี่เสือพี่เสือหรือเปล่าคนนี้ วันนี้พี่เสือได้เยอะนะพี่เสืออาจารย์นะครับอาจารย์ชัยรัตน์ได้เยอะอยู่นะวันนี้ อันนี้ตะกำนะตะกำตะกำโอ้ตะกำล่อแห่ผืนเขียวเลยนะวันนี้ วันนี้ได้ไปกี่ตัวเนาะวันนี้ <laughs> อ่ามาจวดกันต่อครับนี่ นี่ก็กำลังปลดเลยครับนี่ กุ้งขาวล้วนเลยนะทุกคนอันนี้น่าจะเหไปซื้อมาใหม่มั้งครับนี่ <laughs> ยังขาวอยู่เลยนี่ทุกคนนี่อ่าผู้ช่วยก็เก็บคัดกุ้งนะ เออเอาแต่ตัวสะอาดสะอาดนะครับ ลงไปในกล่องโฟมนะลงหรือเขาเก็บออกหรือเขาเก็บออก อุ้ยกุ้งกำกำใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ทุกคน ตัวเกือบสับแขนเลยทุกคน
เขากำลังหวาน
โอ้ยหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวติดตาม อี พี หน้าต่อนะทุกคน อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ